มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวโดนผัวทำร้าย ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ล่าสุดได้เล่นหนังแล้วนะคะ แถมได้บทสำคัญอีกด้วยค่ะ จากกรณีพูดคุยคลิปที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ภาพสามีนะคะ ได้กระทำภรรยาโดยมีการกล่าวอ้างถึงแม่ของสามีเหมือนลักษณะขู่ภรรยาไม่ให้ก้าวล่วงแม่สามีนะคะ อีกทั้งยังข่มขู่ว่าเป็นเมียต้องเชื่อฟังชี้นกต้องเป็นนกชี้ไม้ต้องเป็นไม้ ล่าสุดผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าบุญรอบศรีวิชัยออกมาโพสต์ ประกาศบอกข่าวดีพร้อมกับระบุข้อความว่าทำไมไม่รู้ ป้าชอบหน้าเด็กคนนี้มากๆๆๆๆๆถ้าเป็นไปได้อยากจะชวนมาเล่นหนังด้วยอย่าดราม่านะ ไม่ได้เอากระแส เพราะไม่เคยทำอะไรตามกระแส แต่รู้สึกว่าเด็กคนนี้มีใบหน้าที่สวยมาก ป้าเลยอยากจะชวนมาเล่นหนัง ใครรู้จักบอกด้วยนะ จะให้มาแสดงหนัง พร้อมยังบอกอีกว่าบทที่จะให้เล่นก็คือป้าจะเพิ่มบทนะ ให้เป็นพี่นางเอกเลย โดนพี่สิง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ